ขึ้นไปค่ะ
โอเค เอเลียพาเที่ยว
ฮะนี่ไงบ้าน
วันนี้นะคะเอเลียพาเที่ยวจะมาที่นี้นะคะแต่มันไม่ได้ไปที่อื่นเพื่อนๆดูมุมนี้สิสวยมาก ดูก่อนเลยมีสระน้ำด้วยนะคะมีสไลเดอร์แต่อันนี้ไม่ได้สูงมาก มาเดี๋ยวเรานะคะจะพาไปดู
อ่ะดูห้องแรกก่อนดิลูก
ห้องแรกห้องแรกห้องแรก
เออ
นะคะคือห้องนี้ค่ะ เอ้ย
อ้าวล็อกเหรอ ไปเอา
นั่น หนูรู้นะคะว่ามันต้องแบบ
อะไรห้องนี้ห้องอะไรไปดูสิ
อันนี้นะคะ มันเหมือนกับห้อง
ห้องอะไร
นอนค่ะ
อ๋อก็เป็นห้องนอน
น่าจะเป็น ห้องนอนของอา
อ้าวแล้วห้องนู้นน่ะ
ห้องนู้นน่าจะเป็นห้องน้ำนะคะ ล็อกอีกจ้ะ
ไปดูตรงนู้นสิ อ๋อเป็นห้องน้ำโอเค
นี่ค่ะเพื่อนๆสวยมาก
อ๋อห้องน้ำ
สวยมากค่ะ โอ
อืมโอเค้ เอามา
อ่ะมาข้างในโอ้สวยมาก
เอามาลูก
เด็กก็จะพาทัวร์ห้องน้ำแบบนี้แหละ
เอลลี่มาเอ้ยเขาเปิดแอร์แล้วเหรอทำไมเปิดแอร์อะ
ปิดประตูก่อน ส่วนห้องนี้นะคะเป็นห้องของเรานะคะ
อ๋อ เออคืนนี้เรานอนห้องนี้ <laughs> นี่เป็นสิ่งที่ถูกใจ
ไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ
เออโอ้ที่กั้นสูงอยู่โอเคให้นอนผ่าน
เพื่อนๆค่ะหนูรู้สึกกลัวค่ะ
<laughs> ลองนอนสิ นี่เขาเปิดแอร์ไว้ให้หมดแล้ว แต่แล้วเดี๋ยวมาก็สกิปก็จะนอนตรงนี้อาจารย์
โอเคก็คือ
ตรงนี้อาจารย์อาจารย์อาจารย์
เพื่อนๆตื่นเช้ามาหนูจะตกไหมเพราะว่ามันไม่ได้แน่เนี่ย อุ๊ปส์ถ้ามันพังก่อน
อืมดีๆเออ
เราจะลงมาอย่างช้าเชื่อง
จับให้ดีลูก
อยู่ไหนเนี่ย
อืม ให้ลงให้ดีจ้า โอ้ยดีๆลูก อ๋อห้องน้ำอ๋อห้องน้ำเราอยู่ในนี้
ไหนดูซิเตียงชั้นหนึ่ง โอ้เพื่อนๆเตียงชั้นหนึ่ง
อืม โอเค เธอแด
ไหนขอดูหน่อยสิ
น ก็ห้องน้ำธรรมดาเออแต่ว่า
โอ้โหเหมือนกันนะ
เอลลี่เตียงหนึ่งป๋าเตียงหนึ่งโอ้ไม่ใช่เหลือด้วย
แล้วค่ะทุกคน คือหมดหรือยังเนี่ย ทุกคนเรายังเหลือห้องชั้นล่างอยู่นะคะซึ่งประตูตรงนั้นมันจะเชื่อมกับตรงไหนหรือเปล่า
เอลลี่ปิดประตูให้หมดสิลูกรู้สึกเขาจะเปิดแอร์แล้วนุหนูไปปิดประตูสองห้องเลยลูกไป
โอเคเดี๋ยวเพื่อนๆเราจะไปดูห้องนู้นก่อนค่ะ
โอเคห้องฝั่งนี้
อันนี้เป็นห้องนอนนะคะแต่ไม่มีเตียง นี่เลย
นี่ก็ห้องน้ำ
เห็นตัวเองเหมือนกัน มาเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะ ดูเลยโอ้โหตรงนี้นะคะเป็นหน้าทางเข้าค่ะ
ตรงทางเข้า
นี่นะคะมันชื่อว่าอะไรนะ
M Mountain Village
นี่นะคะแต่เราเรียกว่าพูวิลล่านะ
ก็ ลงจากทางด่วนเนาะที่วิ่งมา
อันนี้เป็นช่องเอเลียพาเที่ยวนะคะ
พัทยาเลี้ยวซ้ายเลาะมาถึง
เดี๋ยว หนูจะพาเพื่อนๆนะคะไปเที่ยวเขาใหญ่
ก็สะดวกดี
นะคะเดี๋ยวขอดูพอย โอ้ โอ้ย แต่เรายังจะไม่ bye bye
ไปดูเขานะคะว่าทำอะไรกันชั้นล่าง
เราจะไปเล่น
เอลลี่เห็นเตียงยัง
เอลลี่เห็นเตียงยัง
ชอบเปล่า
เอลลี่เล่นไม่เก่งเลย
ฮะ
เอลลี่เป็น
แลกห้องกันไหมของซาไปนอน